หกหมื่นห้าหมื่นห้าอะไรมันไม่รู้
โอ้โห มาเอากับเราอีกต่อนึง
เออไอ้ตุ๊กว่ามันก็ไม่รวยละ
มันลงแล้วไหม
จะลงเม็ดเหรอ
อืม แต่ว่าแบบว่ามันก็ไม่งูเงี้ยวมันปลอดภัยดีเนี่ยแม่เนี่ย
เออ
มันก็ทำดีแล้วแหละดีแล้วมันก็ทำอ่ะ มันทำให้แม่อยู่สบาย
ทะเลาะกันเรื่อยเลยทะเลาะกันเรื่อย
มันก็ทำให้แม่อยู่สบาย
สบายเลยยาก็จะตายแล้ว
เอา
อ้าว
สังงั้น
เอาแม่แล้วพอถ้าเกิดสมมุติว่าอ่ะถ้าแม่บอกเดี๋ยวอีกช้าแม่จะตายแล้วแต่ก่อนแม่จะตายแม่มีความสุขก่อนไง
เออ
โล่งดีเห็นไหมล่ะมันเนี่ยมันทำสะอาดสะอ้านดีแม่
โล่งดี วันอาทิตย์ไม่ได้หยุดเลยแล้วก็บ่นมันไม่หนี
มันก็รักแม่นั่นแหละที่ทำเนี่ยอยากให้แม่อยู่สบายใช่ไหม แล้วก็งูเงี้ยวเนี่ย คือว่าแม่เดินเนี่ยไม่หกล้มแน่นอน คืองูเงี้ยวก็ไม่มีไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันเป็นนี้หมดอ่ะมันจะเข้ามาได้ไง
อืม
เนี่ยมันมันอุตส่าห์ทำอันนี้กั้นเนี่ยอ๋อนี่มันกั้นนี่ไงคือว่าไม่ให้
กั้นให้เลี้ยงเข้าไปอีก บ้ามัน
มันชอบไงแม่คนชอบอ่ะ
ไม่มันก็งูเงอมดอะไรตัวอะไรก็ไม่ขึ้นมาไงแม่ บางทีมันก็มี
หนูอ่ะหนูก็บ้านะ
อืม
แม่หนูก็บ้านะแม่
เหรอ
ถ้าเป็นบ้าเป็นบางเรื่องหนูก็จะบ้าบ้า
บอก เยี่ยนบ้าเว้ย
นี่ เอาแม่หนู หนูจะเล่าให้ฟัง
ทะเลาะกับป้ากับแม่
ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะแม่ หนูจะเล่าให้ฟังว่าหนูบ้าเรื่องอะไร มันบ้ากันเป็นเรื่องๆไปแม่
เออ
ตอนนี้หนูบ้าหนูบ้าเนี่ยหนูทำวุ้น
เหรอ
หนูทำวุ้นไอ้นกมึงไม่ขอสูตรแม่
วุ้นอะไรวุ้นไม่ได้เคยทำ
อะไร
อ๋อ
ไม่ใช่มันจะมา
ว่าจะทำไอ้นี่
มันจะทำอะไรนะ
<coughs> ขนมใส่ไส้
เออไอ้นกเขาจะทำใส่ไส้ หนูบอกว่า
ไม่รู้สูตร